บัดนี้เป็นครั้งที่59ประจำวันที่7มกราคมพุทธศักราช2,569ข้าพเจ้าพระสุรชัยยานวิโรจักตรงรหัสก2 9ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทมมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบ,บูชาแด่องค์พระคำวัปฏิเทระเจา้าองค์หลวงปู่สมเด็จรุนหลวงปู่ศิรา หลวงปู่บุญเดชตลอดจนทั้งรูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจา้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระศรีรัตนตรยัยคุณปูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์สืบต่อไปสาธุสาธุสาธุ บทชุมนุมเทวดาสมัญตาจักวาเรสุอัตตาคชันโตเทวตาสัทธมมังมุนิรัชสาสุนันตุทักขโมขังสัคเเกเมจารุเปเคลสิกรตเตจันตริเขวิมาเนทีเประเทจะกาเมตรวนนาหเนเคหาวัตทุนหิเคเต ผมมาจะยันตุเทวาชรธระวิสเมย์าขาทันทพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนงสาตบุเมสุนันโตธรรมสวนรคกโรอายมพันตาธรรมสวนรคกโรอายมพันตาธรรมสวรรคกโรอายมพันตา นโมตัสสะภะควโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสัพภะควโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสัพภะควโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทิเมสรนังอัญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนสันจวัฒเชนโสทิเมโหตุสัมพทานัตทิเมสรนังอัญยังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนสันจวัฒเชนโสทิเมโหตุสัมพทานัตทิเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนสันจวัฒเชนโสทิเมโหตุสัมพทา มหาการุณิโกนาโทอัธยาสัมภปานินางโพเรตวารามีสัมภาปตโตสัมโธิมุตตมังเอเตนสันจวัฒเชนามโหตุสัมทุปัน่าวมหาการุณิโกนาโทหิตายสัมภปานินางโพเรตวารามีสัมภาปตโตสัมโธิมุตตมะเอเตนสันจวัฒเชนามโหตุสัมทุปันข่าวมหาการุณิโกนาโทสุข ายสัมภปานินังปูเรตวะปารมีสัมภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนสังจวัตเชนมโหตุสัมภุปันทัวาต่อไปบทมหาสมัยสุตร เอวเมสตังเอกลงสมยยังภควาสังเกสุวิหารติกปิระวันทุกขสัมิงมหาวเนมหาตาปิกุสังเกนสิทธิ์ทิันจักมันเตหิพิงคุสเตหิสัพเพหิวารหันเตหิทางจโรกะคาตุหิเทวตาเยปุยเยนสันนิปติตาหหติภควันตังทัดสัตนายปิกุสังทันจะตโคจะตุนังสุทาวาสกายิกาณเถวานังเอตภะโหสิอางโผภควาสังเกสุวิหาร ทิกะเปิรวันทุกะสับมิมหาวันเนมหาตาพินกุสังเขนสินทิ้งปันจมันเตหิปิกผุสะเตหิสัมเทหิวารหันเตหิท่าจะโรกะาาตุหิเทวตาเยปุทิย สัตนิปติตาหติภคววันตังทัดสนายาปิกุสังคันจะยันนุนามยามปิเยนะภควาเตนุมาสังกับหยามาอุปสังกมิตตาวะภควโตสันติเกปันเจกะอาธาพาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินักมะพระรวาปุริโสสัมมัตชิตังวาพาหังปะสาเรย์าปสารรตังวาพาหังสัมเนชัยยะเอวะมีวสุทาวะเสสุเทเวสุอัน ตริตาภควโตโตภรโตปาตุระหังสุอัตโพตาเทวตาภควันตังอภิวาเทสวะเอกมันตังอันทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกเทวตาภควัโตสันติเกติมังคาทักอาภาสิมหาสมโยปวันตสมิงเทวกายสมมาคตาอาคตมอิมังธรรมมสมัยตังขิตาเยวะอรรจสังคันติตต อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังพาทังอาภาสิตตารถิโวะธรรมะทังสุจิตตังอัตโนชุกบังกังสุสาราชิวเนตานิขหิตวะอินทะยานิลักขันติปันทิตาตีอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังพาทังอาภาสิเชตวะขีรังเชตตะวะปรีคังอินทขีรังโอหัดเจเมชาเตจารจิตสุธาวิมารา เจ้าคมตาสุดทันตาสุสุนาคาติจักโคปราเทวตาพระทวโตสันติเกอิมังพาทางอาปาเสวเยเกจิตปุณธังสรนังคตาเสนาเตทมิสันติพยายุภูมิงปายามโนสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอักโคภควาภิกขุอามันเตสิเทปุเยนภิกเทเวทัสสุโรกัตถาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติเจตาตังทัสคายภิกษัณคันเจเยเปเตภิกเทเวอหิสุงอัติจารทานัง อธิตตะวันธานังอรหัตโตสัมมาสัมพุธทธาเตสัมปิภะกัปปวันตาเนธัปปะระมาเยวะเทปตาสังมิปเิตตาเฮสุงเสทิไมย,ยัง เอตระหิเยปิเตปิกขเวภิวสันติอนาคตัมันธานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสันติปะวันตานังเอตปปรมายวเทวตาสันนิพติตตาภิวสันติเสยุทธะปิมายะหังเอตระหิอาจิตคิดสามีภิกขเวเทวกายานังนามาณิจติยิตสามีภิกขเวเทวกายานังนามาณิเทศิษฐสามีภิกขเวเทวกายานังนามาณิตังสุนธาทาสาทุกังมานสิกเราทภาสสิทธสามีติเอวังพันเตติโกเตภิกขุภัวฑโตปัจจักโสสุภควาเอตทโวจ้า เจ้ากับพนักัดสามียับถับผู้มาตัดสต้าเยสตาเขรับถับปรังปะเหตตาสมาหิตาปะทุสีหาวสันตรีนารมะหังสาสัมพันโนโอทาตตามุนสาสัทธาวิปัสสนามะนาวีราภิโยปจตเตยจตวาวันีกับปริวัตเวจตโตอามันติยิสัทธาสาวกเกศตเนรเตเกวกายะภิกันตาเตวิชานตภิกโกเตจะอาตาปมัครุงสุตวะพุทธัสสะสานังเตสัมปตุรหุญาณังมุนสาตัดสนัง อเปเกตัมาทักคุงสหัสตังอธัสสัตรินสตังเอเกสหัสานังอมุสานมงมัทสุงอเปเกนันตมาทักคุงสิสาสภะพุตาอหุงตันกะสัพพังหิญญายาวะวะกิตตวันกับมาตโตอามันตยิสัทธาสามเกสัสนีรุตเตเตวกายะอภิกันตาเตวิชาณติปิกโวเยโวหังกิตยิสามิทีระหิอนุปภัสสัสตัสสหัสสามยะคาพุงมากับปิโรตวาอิทิมนโตชิติมนโตวัตวันโตยะสสิโนมัตตมานาอภิกามุกิตคุณังสมิติคุณัง

เวปุรันสักมิเวสนังพิโยนังสตางสังยักขานังพญปุซารสติภูมิโรราชกยิโกสซปะขาวสมิติมนังปริมาณติสังราธาทัตระทุปปุาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสโสปุตตาปีตัสสะพาโวอินทมานามหาปราอิติมันโตจิตมันโตวันวันโตยสัสสินโมธมานะภิกกรมมัิกขุนังสมิติมนังทักนังเกจิสังราชาวิรุณาโวตับปุซาสติ ูุิพันธานนางอธิิติมหาราชาญาตสัตติโสปุต,ตาปิตาสภา,าวอิทธิมานามหาพราอิทมันโตชิติมันโต,ว,นตว,วัตมันโตยาส,สสิณุม,มตมานาอภิกรรมพิกุนางติมิติวนัง ปัจจุบันเด่นสังราชาวิรบุรุษโคบสาสตินาคานังอาทิปติมหาราชายาสัจสโสขุตตาปิตัสสะพาหวอินทมานามหาพราอิทิมันโตชิติมันโตวันมันโตยาสัจสิมุมาตุมานาอภิกามุงธิคุณังสมบิจุนังอุตตรันตเด่นสังราชตุเวโรตับสัตติยักคานังอาทิปติมหาราชายาสัจสโสขุตตาปิตัสสะพาหวอินทมานามหาพราอิทิมันโตชิติมันโตวันมันโตยาสัจสิมุมาตุมานาอภิกามุงธิคุณังสมบิจุนัง ปุริยันติสังตัตตะโททศกินยุโนุหะโกปัจจิเมณามีรุปโคภูเวโรอุตตรังติสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจิตโรติสา ธารนมานาอัทังสุภนิกาเปรวัตเวเตสังมายาวิโนชาสาอาคืวันเตนิกาสตามายาจุเทนจุเบเตนจุวิโพจุวูโตธาจันโโนกาบรสิทจโกิณุมาตุนิมาตุจัปานาโทโอปวันเดียวจัตเทวาสุโตจะมาตริจเตเสโนจะคันทัพโพนารราชาชาโนสโพอาคูปัญจสิโฉเิวะติมพันรูสุริยาจะซาเอเตจันเยจัราชาโนคันทัพภาสหราชภิมิุตมานาภิการมงภิคุณังสิฏิวณังมาท้าคุณนาสา

อาโปเถวเทวปฏิวิเตโชวายโยเถทาขมุหมรณาวาลณาเทวาโสโมจียศาสาสหเมตตาธรุณากายิกาอาภูเทวาญาสสโนจะเตเตตระกายาสเพนานตมณิโนอิติมันโตชิติมันโตวันทมันโตยาสสโนวนทุมานาอภิกรรมภิกขุนังสุภิตุนังเวทุเดเถวสารีจะสมารจะทุเวยยมาจันทสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรากิตาคือสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรากิตานาัตานิปรากิตวานอาตุวันทุมราหกาวสุนังาสุโศเสธโทสะโก ปาขัปภริทัตโทสัเทตเถรถักรยาสัพเพนานันตุมณิโนอิทิมโตชุติมโตวันวันโตเยสาสสินุโมทมานาอภิกรรมภิกขุหนังสิบปีมนังปะทาภูสาภูเทวชารามิขีสิก้าริวาริตะค้า จะโรราชาจับอุมาผบผ่านกปาสิโนวรณาสังธรรมาจจุตตาจับเนชกาสุริยุริจิลาอาคูอาคูวัสนีสิโนสเตเตทะละนัญาสเพนนานันตวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนมันโตยะสัสนุโมทมานาอภิกรรมปิดภูนางสันติงภูนางสมานามหาสมานามโนสามมานุสุตมาติท้าปุริสิกาอาคูอาคูมโนมุตสิกาปทากทริโยเยวาเยเจจโรหิตวัสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายจะสัสนสเตเตทะทะละนัญาสเพนนานันตวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันโตยัสนมมาานภิกามัังงปิินนส สุขะอะรุมหาอะโราอาภูเวคันนาสาตหะโอทาตะกัยหาปามุขะอาภูเทวาจักนาสทบาทตาฤทธิชาเมติกาเจจยจสินโนธัญญาอาคาปชนโนยุติสาอภิสติสถเทเตตะถกยาสเพนนานตวรณโนอิทิมันโตชิติมโตวรณนนย์โยยาสสนุปทมานาอภิกรรมภิกขุนังสัจจิโกนังเขมิยาติสตายามาทตกาเจจยจสินโนสังภิกา สามิตรการรมาเสถาชติมนาจาสรวันนิมรติโนอาคูอัธคือปริมิตาเสเทเตตะตะกยาสเพนะนันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตเยสัสันุโมตมานาอภิกรรมภิกขุนังสุตติมุนังเสรษเตถิวันนิกายาสเพนะนันตวันนิโนนามันวายเยนะอาคันชงเยจันเยติสาสหะปาวุทธะติมักเีรังโอตินนะันสาสวังทะเขโมขตารังนาคังทังทังวะสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจับปุตตาปิอิทิมันโตสาสันนังกุมารโอติโสจักโสปาภาสุติมุนัง สาสนาพม่าโรกานังมหาพมมาพสติอุปันโตชิติมันโตปิสมานกายโยยสันสุจนตถเทถะอิสระอาภูปัญเจกวัสวัตติโนเตสันจัมจุโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตเถเพอภิกันเตสินเถเทเวสพรหมเกมารเสนาอภิกามิภาษากันหัสสะมัจยังเอถะคัททะถาพันธะราเขนัมธรรมโสวสมันตาปริวาริถามาโวโมจิถากุจินังอิติเถถามหาเสนอกันหัสเสนนาเปสิญีปนิณาตารมาขจสรังตะวะเพรรวังยะถาภูต ปวสโกเมโคธนันโตชีวิตุโกจุดทาซบปจุดทาวติสัตย์ทวอสยังวาเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวักกิจวานกับมัตโตอามันติสัทธาสาวเกศาเสนรเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานณทัตติโกโเตจัตอาตปมมตรุงสุตวะพปุถัดสัสสาสนาเวตาราเขหิปกามงเนสังโรมัมปิกอิชยุงสเพวิชิตะสังฆขมาปยาติตายาสสิโนโมตันติสหภูเตหิสาวกตาเตชะเนสุตตาติบทจุลชัยปกระกาสถา นโมเมพุทธเตชะสารตนตยะยคัมมิกาเตชะปสิทธิปสิทธิวะนารายปารเมสวราสินทิพรหม,มาจะอินทาจะจตุโรกาพิรักะกาสมุทาภูตาขังขาจะสับพชัยยปสิทธิพวันตุเตชะยยกยักยทอรนิ ทอร์นีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยชัยยะคันคันนตระนิสยนิระไสยเสระสุเมรุกราชพัฒนาประชีชัยยชัยยะคมผิดระศพที่น่าเค้นธนาที่ปิสาจะพูตการีชัยยชัยยะทุนนินิตาโรุกีชัยยชัยยสิงคีสุทาคาณุขาชาชัยยะชัยยะรุณมุขคาซาตราชัยยชัยยะจำปาทินาทักภรคันทักการชัยยะ ชัยยคัดคันขณะตุรังขณะสุกรภูชังคศิหาพยคทีปาชัยยชัยยรุณบุพยาตราจินณเสนาริภูปุรสุนทิรติชัยยชัยยสุภาสุขาชีวีชัยยชัยยทรณีตเรีสัทธาสุขชัยยชัยยชัยยะทรณีสานติสัทธาชัยยชัยยมังกรารยาภวคเกชัยยชัยยวรุณยังเคชัยยชัยย พระคาเสสุรภูชเตชาชยยชยพรหมเมธะคณาชยชยราชาทิราชชัยังชยชยปัทวีสัมพังชัยชยยอรหันตั้งปัจเจกพุทธสาวกังชยยชัยมะมหิสุรัคาหโรหารินทเทวาชยชยพรหมมาสุรังโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรุปังโคจันทิบาธิ ระวิอ,อินโทจาเวนตโย,ยาจากุเวโรวรรโนเปจา พิวโยจปาชุดนะหกุมารโรทัตตารถกอัฐารสัมหาเทวาสินจิตาปัสอาทโยเอสิโนสาวกาศเพชัยยราโมพะวันตุโนชัยยธรรมโมจาสังโฆจาทัสปาโรจาชัยยักังเอเตนะชัยยเตเชนะสดทีพระวันตุโนเอเตนะปุถะเตเชนะหูตุโนชัยยมัง เทโยปิพุทธัสสิริมาโตออจยังมารสจปาปิมาโตะปราชโยุุงโคสยามโททิมันเทปปโมติตาชัยยตถาพรหมคันนาไมเอสิโนเทโยปิพุทธัสสิริมาโตออจยังมารสจปาปิมาโตะปราชยุุงโคสยามโททิมันเทปปโมติตาชัยยตตาอินทขันนาไมเอสิโนเทโยปิพุทธัสสิริมาโตออจยังมารสจปาปิมาโตะปราชโยุุงโค

มัตโตะยังมารัตจปาปิมัตโตปราชยโยุขโคสยามโตจิมันเถปโมติตาชัยยตธาสัพพมัทนาไมหิสิโนชยันโตโพธิยาภูเรสังกยาณันติวันทัโนเอวังตะวังนิชโยโหหิชยันสุชยมังคเรอปราชิตปันรังเกสีเสปะวิโคคเรอักเสเกสัมทพุลธานังอักมปันโตปโมทติสุนักขันตังสุมังคะรักสุปะ พาตังสุหุนติตั้งสุขโนสุโมหตโตจะสุขิหตุทั้งพระมจาริสุปัฏฐังขีนานกายกรรมมังวาจากรรมมังปัฏฐักขีนางปัฏฐังขีนางมโนกรรมมังปณีตีเตปัฏฐักขีนาปัฏฐังขีนานิกันตวานรพันตัดเทปัฏฐังขีนิเตอรธาสุกิตาเวรุณหาพุทธสาสนีอโรคาสุกิตาโหทัสหัสัพเทหิยาตุพี สุนันตุโภนโตเยเทวาอัศมีทาเนอทิทตาทีทายุกาสัทภโหนตุสุขิตาโหนตุสัมภทารักขันตุสัมภสันตานังรักขันตุชินาสาสัตยางยากาจิปัดทนาเตสังสัมเพปุเรนตุมโนระธาหยุดตะการประวันสังสุปัสังวัตสาวะราหัตาโรคาจุปัดทวาเตสังนิวาเรนตุยะสัมภัทกายสุขังจินตสุขังอรหัตตุยาตารหัง ต่อไปธรรมนิยามสุตังเอวะเมสุตังเอกังสัพพยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตัปะเนอนากปินจิกัสอาราเมตตระโคภควาพิกขูอามันเตสิทธิภูติพะทันเตเตเตพิกขุภะคะวะโตปัจจัตโสรุสุภควาเอตัปโวจะ อุปาทาวาพิฆเวตธาคาตานังอุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมมันทิตตาธรรมมณียามตาสัพเพสังคาราอริจจติตังตถาคโตอภิสังขุนติอภิสมีติอภิสังขุนชินตวาอภิสมมตวาอาติขติเภเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติวิภัจจติอุนตานีกโรติสัพเพสังคาราอาริจจติอุปาทาวาพิงฆเวตธาคาตานังอุปปาทาวา ตาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมมัตติตตาธรรมนิยามตาสัมเพสังขาราทุกขาติตังตาขคโตอภิสัมพุลชติอภิสมเมติอภิสัมพุลชินตวะอภิสมเมตวะอาติขติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติอิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัมเพสังขาราทุกขาติอุฟาทาวะจิงชเวตาคตานังอนุปาทาวะตาคาตานัทิตาวสาธาตุธรรมมัติทิตา ตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตามตถาคตอภิสัมพุทธติอภิสเมเติอภิสัมพุทธิจิตตวะอภิสเมเตวะอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัญทเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกรโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธะมวจฌภะภวาตตมนาเตพิงครูภะกวโตภปาสิตังอภินันทุนตีต่อไปบทพันเทกรัตตคาถา อติตัณนาณวาพระเมยยะนากฏิกรรเขอนาพตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาตตังปะฮีนันตังอปันตันจะอนาพตังสิ่งเป็นอดีตรักไปแล้วสิ่งเป็นอนาคต์ก็ยังไม่มาปัจจุปนัญจโยธรรมังตถะวิปัสติกอสังเหรังอสังขปังตังวิชามนุขพระโหเย ผู้ใดเห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคันแคลนเขาควรพอบคลุอ,คอาการเช่นนั้นไว้อัเชวะกิจจะมาตับ,บังโกชัญญามรณงสุเวเพิงทำความเพียนเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเราจะรู้ความตายเม่วันพรุ่งนี้นั่นฮินโนสังารันเตนะมหาเสเนนมัจ,จนาเพราะว่าวการขัดเขียวต่อมัจจราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโฮุรัตตะมันมะตันทิตันตังเวปันเทกรตติสันโตอาจิคเ,เตมุเนติ พระมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดค้างทั้งกลางวันกาลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมต่อไปธรรมสัมเันครับปฏจาวเบตขนาด สเพสสังขาระนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจแรงรุกทำนำทำทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสสังขาระทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแรงรุกทำนำทำทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทุกทุนยากก็เกิดขึ้นแลแ้วแก่เจ็ตตายไปสเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแรไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสังมยามริตพังอันเราจะเป็นตายเป็นแพ้มรณะปริโยสะนังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตควนที่จับสังเวทปัดยังคาคโยปจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้งปัดสจากวิญญาณชุดโอันเขาทิ้งเสียแล้วอาิเสสติจากนอนทับอัควิงซึ่งแผ่นดินกะริงขรังอีวะประดุด,ดังว่าท่องมาและท่อนฟืนนี่เราขำหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาตวะยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปชิตตวันิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังโูปะโสมโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามรันติจสะสัตวทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มร,มรินสุจามมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตที่เมอตสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยเมตตายัางกินจิตยังกินจิตอุสรังกับมังสัพเทหิพเต,เตหิกตังคุณยังโนอัุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาสัพมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกข,ขาประมุจันโต มาตาปิดตาสุขิตาโหนตุท <ain> ุกขาประมุจันโตสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาประมุจันโตสัพเพอญาติกาสุขิตาโหตุทุขาประมุจันโตสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาประมุจันโตสัพเพอาจาริประชายะสุขิตาโหนตุทุกขาประมุจันโตสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุขาประมุจันโตสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุขาประมุจันโตสัพเพสมะทินางสมิชันตุโว ต่อไปบทบูชาหลงวงพ่อทวดนโมโพธิสัตโตออคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตออคันติมายะอิติภะคะวาข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อทวดผู้เป็นพระโพธิสัตว์เป็นผู้โชคดีซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้สาธุสาธุสา,สา,สา,าธุพระทตานคกถา ยาเทวตาสันติกิหาระวาสิณีทูเปฆเรโพธิคเรตหิงตหิงตาสรมประทาเนนพวันตปูชิตา สถทิงกโรนเตภวิหารมันทะเรเทราจมัชชานาวกาจะพิขวโวสารามิกาทานาปติอุปาสกาขามาจะเทสานิขมาจะอิสาราสัปานภูตตาสุขิตาพวันตุเตชะราพุชยเยปิจอันตรสัมพาวาสังเสทชาตา,าอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัเพปิทุกข,ขสัสสะครนตุสังขยัง ธาตุเจรังสตังธรรมโมธรรมัธราจจปุกคราสังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายจหิตายาะอามเฮระคะตุสัพธรมโมสัพเพติธรรมจาริโนวุดทิงสัมปาปนัยยามรรมเมอริยปปเวทิเตปั้นนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุตสาสเนสัมมาตารังปเวทชันโตกาเรเทโวปวัตสตตวุดิภาวยะสัตตานังสมิธังเนตุเมทะนีมาตาปิตาจจอัฏรชังนิจังระขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโน ปัจจังรักขันตุสัพพทาบทอัญเชิญทวลากราบทุขปัตตาจะนิทุขขาปยาปัตตาจะนิธิพยาโสกัปัตตาจะนิธโสกาหอมตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังธาตุนตุทัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพพรตาโงตุขันฉันตุเทวตาคตา โหต yani ุสัมพังสุมังคะรังรักขันตุสัมภเทวตาสัมพพุทธานุภาเวนโสทิหตุนนรันตรังโหตุสัมพังสุมังคะรังรักขันตุสัมภเทวตาสัมพธรรมมานุภาเวนโสทิหตุนนรันตรังโหตุสัมพังสุมังคะรังรักขันตุสัมภเทวตาสัมพสังภานุภาเวนโสติโหตุนนรันตรังพระคาถาเข้าตัวเองก้าจบ సఫే పుఠా పర పట పచ్చే గాన చెరమ్మ రహన్ తాన చతేన రఖమ పంథా మి సఫ్ ఫే పుఠా పర పచ్చే గాన త జం పరమ్ రహన్ాన చతేన రఖం పన్థా మి సఫ్ ఫే పుథా పర పచ్చే గాన త జం పరమ్ రహన్ రఖమ పంథా మి సఫస్ ఫెా పర పచ్చే గన తర రహన్ాన చతేన రఖం పన్థా మి సఫస్ ఫే పుథా పర పచ్చే గన త พระรังรหันตานั้นจะเตเชนารักังพันธามิสัพพโสสเปพุทธาพระปัตตาปัจเจกานั้นจะยังพระรังรหันตานั้นจะเตเชนารักังพันธามิสัพพโสสเปพุทธาพระปัตตาปัจเจกานั้นจะยังพระรังรหันตานั้นจะเตเชนารักังพันธามิสัพพโสสเปพุทธาพระปัตตาปัจเจกานั้นจะยังพระรังรหันตานั้นจะเตเชนารักังพันธามิสัพพโสสเปพุทธาปรัปัตตาปัจเจกานั้นจะยังพระรังรหันตานั้น จะเตเชนรักขังพันธามีสัพพโซด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวสดสายพราตินตม,มนีข้าพเจ้าขอน้องกราบทิศวาเป็นพระราชกุศลแด,ด่สมเด็จพระนางเจ้าเศรีกิจพระบรมราชนีน,นาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุรสวรรคารีขออนุสง์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิลมงคลแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าแถวคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้ามีแหล่งรายได้อันสิทธิตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทิญอีกทั้งขอถวยเทพเวาเจ้าพุทธทั้งหลายผู้ที่ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ ปรดประสิทธิศาสตร์น้อมส่งอนุภาพแห่งมุงคลไปสู่วัตถุมงคลพระอิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิทธอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและริธานุภาพอันศักดิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสริมงุคลแก่ผู้ที่ได้ครอบครองและผู้บูชาทุกคนทุกท่านทุกประการเทลินสาธุสาธุสาธุอนุโม,ม,มทามี สำหรับในการสวดครั้งที่59ก็เป็นอันจบสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ดีแก้ไขปี69รด